สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูน หลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูน หลักพันนะครับ EP นี้ก็มาแนะนำเหรียญ หลวงพ่อเลิบนะครับวัดท้องตมน้อยนะครับรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ปี 2534 นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเลิบนะครับครึ่งองค์แบบนี้นะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันห้านะครับ นี่เราจะเขียนไว้นะครับวัดท้องตมน้อยนะครับจังหวัดชุมพร ครบ80ปีนะครับ2534นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อเลิบนะครับก็แกะได้มีความเสมือนหลวงพ่อนะครับ ใบหน้านะครับเส้นหน้าผากนะครับเส้นผมนะครับ เป็นเส้นๆชัดเจนนะครับ นี่ เส้นจีวรนะครับคมชัดลึกนะครับ นี่พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับเขียนได้คมชัดนะครับ หลวงพ่อเลิบนะครับ นี่นะครับ เหรียญทรงกลมนะครับ ค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะครับประมาณเหรียญบาทนะครับ นี่นะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นยันห้านะครับ นี่ ยันห้าแบบนี้นะครับ นี่สังเกตนะครับจะปรากฏเส้นแตก ตรงยันเป็นเส้นนี้นะครับจะเห็นอยู่ทุกเหรียญนะครับ นี่เส้นแตกแบบนี้นะครับ นี่ตัวอักษรนะครับตรงนี้จะเขียนว่า วัดท้องตมน้อยนะครับทองตมน้อยที่จริงคือ ท้องตมนะครับ นี่ตรงนี้ขาดไม้โทไปนะครับ นี่จังหวัดชุมพรนะครับ ครบ80ปีนะครับ2534นะครับ นี่จุดสังเกตที่ดีคือขอบด้านข้างนี่จะปรากฏเป็นเม็ดทรายนะครับ นี่ บริเวณขอบเหรียญด้านหลังนะครับ เป็นขอบเป็นเม็ดทรายนะครับนี่ นะครับ นี่บริเวณหูเหรียญนะครับ เป็น เนื้อเกินนะครับ รูเจาะมีเนื้อเกินนะครับ หูเหรียญนะครับ ธรรมชาตินะครับ นี่ขอบข้างนะครับ ขอบข้างปั๊มนะครับ กินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่นะครับ นี่ปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีประสบการณ์ดีมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดนะครับผม คงกระพันชาตรีก็มีนะครับ เท่าที่พบเห็นก็ พบเห็นเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หลวงพ่อเลิบนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ เท่าที่ผมทราบก็เป็นองค์เดียวของประเทศไทยนะครับ ที่มี รอยเท้าเป็นฝาจันนะครับ รอยเท้าเป็นรอยเท้าฝาจันนะครับ นี่ แล้วก็ท่านมีอายุมากเลยนะครับ อายุประมาณ100 กว่าปีเลยนะครับ นี่ สร้างน้อยหายากนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ ก็ยังไม่แพงนะครับ ยังอยู่ที่หลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ในตรงของเหรียญหลวงพ่อเลิบนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ